สบายดีพีน่น้องมัตสุคูสุคนจ้าเมื่อนี้ยมาจีก็มาลงคลิปอีกเลยเด้อจ้ามาลงคลิปเปลี่ยนเมีนมยนไม้ลูกชายเอาไมา้มาแต่ห้องเหลือยไม้เฮือนเพื่อนั่นแหละเพื่อนเก็บไม้สิเห็ดเฮือนอะไรพีน่น้องถ้าก็ได้ไม้เส้นไม้คือไม้ค้างไม้ข้าวพื้ที่เต็มรถหุ่นได้หนึ่งข้าวมาส่งเมื่อกี้เมื่อจีเลยบริา่ายตอนนี้สิพากันเมีนมยนไม้เดี๋ยวพี่น้องนะ แม่เมียนไม้ซอยลูกทรายแม่งสิเฮเทือน<ม>เพิ่นเกน็บมาแต่หงเลื่อยเพิ่นเลื่อยไม้เลือตอกไม้หักกับลายๆลายอพไ่เงี้ยห้ไข่มุกมาเป็นมือกล้องให้เอ้าจับมือกล้องให้แม่นะไปใส่แล้วกูจับไม้แล้วค่อยไปเข้าห้องน้ำเลยไม่ข้าวไม่พี่ปุ่นขนาดทราย แฮี้องนิดเว่าจะเคลนองนิดเลยอ,อาวว่าข่าหน้าห้องนามุมขนาดเลยนดวัดีจ้าสวัดดีปลาลูไม่ลูกวัดดีมุมขนาดวาดาาาิดดลากินพลานะกิน ไม่ไหม้พี่น้องเ้ยไม้เก็บพอนเนียนพ่อเช่อมพอนเนีนเรื่อยไม่เห็นพอน่อยเนีไม่เชื่อนเละไปเอาอะไรให้ไปดูนะคะโมิดที่งานหันเนะ

เบิ้พนมาลินเบนิ้งไปไปเมือ่อไปมาไว้เมือ่อไปไปเบิ้งผู้นางเบิ้นางพรสนีป้าเบิ้งเบิ้งสิบเอ็ดสามคนลินตงกาสบายดีป้าลุงแน่ตงกาบุญสบายดีป้าลุงแนะ่ โชคตกโลกแล้วมั้งจ้ะตกโลกกไม่ใช่ที่ซ้อมเราหมิ่นมาเดยอแอร์เอร์อยากให้แต่อุ้มไห้ที่อุ้มเห็ดเวียกอยู่ให้อุ้มมันก็ไม่ได้เห็ดเลยเวียกเนี่ยนะฮะฮะจะให้อุ้มฮะห่นเบิ้งสีดงเบิ้งเอ้ยฮะฮะคืนแล้วปินปินง่ะรอจะให้อุ้มก็ไม่ได้เห็ดเลยเมียนไม่เมียนตอกใส่ลูกตูนน like. ี่ ตออ้ออ้ีนห้องกระุ้ยกระซ้าโ,โอนไปเไปทังรัดนะะเมื่อทาไปอยอหมไม้ใบกราษหนึงเบิกนั่งไปพนกัน นี่บารีพัลุงเว้บารีพัลุงบารีพัลุงพัลุงบารีพัลุงไอ้ฮัมบารีพัลุงป่าป่าปูปูปู เพื่อสิ่งคนได้นะท่านอ่ะก็สิลาอี้ดอกหนูนิดเครียดบปะฮะ ทำอ๋อสห้เสลืองทำอ๋อให้เทพาอุจะแนมกันนิบแข้งนิบขาไหมฮะผูเบิบบ่งกวาแล้วให้เทพาอเุเอาลงกระบอกลงให้เทพาเฮ็ดเวียลงลงแล้วลงแล้วเทพา มดแล้วกรพาต่จยกเสียงตเฮ้ยมาซนเด้อ ิสลับเดียวกับเอวินะโจเก số cây, ai số? Bụt làm bếp, anh ấy không, Bụt làm không khai. Bye bye, eh. Bye bye.